เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง Saker นะ ก็วันนี้ผมจะมาปิด อีเวนต์จี้เกมเศรษฐีนะ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 10,000 เพชรนะ ก็จี้แรกก็ปิดไปทั้งหมด 9,000 เพชรนะ ก็ปิดจี้ของไอ้ตัวนี้ไปนะครับทุกคน ก็กันมาเบิ้ลนะ ใช่ผมอยากได้กันมาเบิ้ลนะ ตัวผมไม่มีตัวกันมาเบิ้ลใช่ผมก็เลยเอาไอ้จี้นี้มาแทนนะ ก็ จี้ต่อไปที่ผมจะปิดก็คือจี้ของ ตัวนี้นะตัวนี้ ตัวนี้นะครับทุกคนนี่นะครับทุกคน ใช่อยากปิดจี้ตัวนี้นะ ปิดดีไหมวะ <laughs> ท้อมากเลยตอนนี้เหนื่อยจัด นั่นแหละผมว่าผมจะปิดจี้ตัวนั้นนะ โอเคเราไปปิดกันเลยครับทุกคนมา ต้องการแค่ A บวกอย่างเดียวนะ เพราะว่าจี้เก่าอันเก่าผมแบบเกลือจัดเลยนะครับตั้งแต่ A เยอะมากเลย นี่นะครับผม อยู่ไหนวะ นี่นะครับทุกคน ก็ต้องการ A อีกอันหนึ่งนะ A สีแดงนะโอเคไปลุยกันเลยครับ มาดูว่าจี้ที่2ผมจะปิดไปกี่เพชรนะลุย A บวกนะครับทุกคน A บวก 9,000 เพชรนะ ไม่ออกนะครับทุกคน ไม่ออก ไม่ออกครับทุกคน ลุยกันต่อครับยาวๆเลยนะ 9,000 เพชรนี่ จี้เก่าปิดไป 9,000 จี้ใหม่ ไม่ได้ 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 ไปต่อครับ อีก2ชิ้นเท่านั้น ไม่ออก ขาย ไม่ออก ไม่ออก อ้าวแล้วทุกคน เหลือแค่ชิ้นเดียวนะ ชิ้นเดียวครับทุกคน ไม่ออกครับ อีกชิ้นเดียว พ่อขอลูกชิ้นเดียวครับลูก <laughs> ไม่ออกครับทุกคน อีกชิ้นเดียว ไม่ออก ไม่ออก ออกแล้วครับทุกคน ก็ปิดไปทั้งหมด 8,500 เพชรนะ สำหรับจี้ที่2นะครับทุกคน โอ้โห ก็เฉลี่ยจี้ละ 9,000 เลยนะทุกคน จี้ละ 8,000 กว่า 8,000 กว่าเลยนะ โอ้โห ถือว่าเยอะมากเลยนะทุกคน ก็ สำหรับใครที่จะปิดหรือไม่ปิดก็ตัดสินใจเอาเองเลยนะ ผมปิดให้แล้วนะครับทุกคน โอ้โห แบบหนักเอาการอยู่นะ เอาไหนดี ตอนแรกผมจะเอาอันนี้ อันไหน รองเท้าโครก็ดีนะ เท้าโคร ชาร์โล เลือกหน้าหลังทอย เดี๋ยวผมขอไปคิดดูก่อนนะว่าผมจะเลือกจี้อะไรนะครับทุกคน ก็สำหรับจี้นี้ก็ปิดไปทั้งหมด 8,500 เพชรนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ